อะไรเอ่ย
เออ
กับดราม่าเนาะ
ตีสายตีสาย
ไม่ก็อยากให้ที่ถามมาเป็นแบบ
มองตรงหน่อยอ่ะ
อ่ะ
อ่า
ประเด็นน้องรุ่น
ประเด็นน้องรุ่น
อ่า
น้อง
อ่าอ่าดราม่าก่อนหน้า
ดราม่าก่อนหน้านี้ในฐานะ
เออดราม่า
นี้
เราเป็นผู้จัดการ
รุ่นน้อง
เอาเรื่องเลยดีกว่าค่ะ
กองประกวด
เอาเข้าประเด็นเลย
อ่ะเอางี้ดีกว่าใครนินทาเราเออ
เรื่องที่เขา ทวีต เออใครนินทาเรา
เอออ่ะ
อ่ะเอางี้เลยใครนินทาเรา
ห้องแต่งตัว
ก็เท่าที่ได้ยินมาก็บอสบอกว่าน้องมาริมาก็คือพูดถึงโก้ในห้องในห้องแต่งตัวของอิงฟ้า
อ่ะ
อือฮึ
ค่ะแต่เราไม่รู้นินทาในแง่ลบแง่บวก อันนี้เราไม่รู้แต่ว่าหนูได้ยินมาหนูได้รับสารมาเท่านี้ใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่ามีคลิปเสียงด้วย
อันนี้ไม่รู้ต้องถามบอสนะคะ
แต่เรายังไม่ได้ฟังคลิปเสียง
แล้วน้องคนไหนโทรมาสารภาพกับเราว่าไม่ได้ทวิตเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
อ๋อ อุ๊ย บอสพูดไปหรือยังเดี๋ยวก่อน
พูดแล้ว
พูดแล้วพูดแล้ว
พูดแล้วพูดแล้ว
ก็ก็มีน้องคนหนึ่งโทรมาหาโก้แล้วก็
แต่ คนหนึ่ง
คนหนึ่งเหมือนเดิม
เล่าเล่าอ่ะเล่าเล่าคนหนึ่งนั่นแหละเล่า
คนเดิมคนเดิม ใช่ค่ะเขาโทรมาสารภาพเขาก็บอกว่า เออสิ่งที่เขาโพสที่เขาพูดไปก็คือไม่เป็นความจริง
อืม
ใช่ค่ะ ก็เขาน้อยใจบอส น้อยใจเรื่องอะไรก็คือบอสน่าจะอธิบายไปหมดแล้วเนาะใช่ค่ะ
ก็เราแบบแรกที่เรารู้เรื่องว่าเขามีการเอาชื่อเราไปพูดถึงเนี่ยในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่อ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ ในการพูดถึงไม่ว่าจะแง่ลบแง่บวก ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเลยของโลกใบนี้ถูกไหมคะว่าใครจะพูดถึงเรา แต่ว่าพูดถึงเราเกี่ยวกับด้านอะไรก็คืออีกเรื่องหนึ่งถูกไหมคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ได้ยินจากหูโก้ก็ได้รับสารมาจากบอสใช่
แล้วแล้วขออนุญาตถามในกรณีน้องๆทั้งสี่คนเนี่ยโกโก้เองเป็นผู้จัดการกองมีโอกาสได้ที่จะเห็นพฤติกรรมของน้องๆที่เขาเปลี่ยนไปไหมอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ย
เออยังไงบ้างเปลี่ยนไปยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงก่อนหน้านี้หรือว่า
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเรื่อง
ก่อนที่จะเกิดเรื่องก็เราถ่ายซีรีส์ด้วยกันนะคะ แล้วก็น้องก็น่ารักปกติดีเนาะแต่ว่า
อืม
เราไม่ได้สนิทกัน เพราะว่าประกวดคนละปีด้วย แล้วก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น แต่ว่าทำงานร่วมกันน้องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วมีการพูดคุยกันไหมคะตอนอยู่ในกองอะไรเงี้ยตอนซีรีส์
พูดคุยกันค่ะ เพราะว่าต้องเข้าฉากด้วยกัน
อย่างที่เราออกมาโพสต์ story หลายๆคนก็มองว่าแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
โพส story แรงไปไหม เพราะว่าไม่แรงไปนะ
อืม
เพราะว่า story มันมีมันมีหลาย story มากที่ก็โพสเอาเป็นอันไหนก่อน
เหมือนเหมือนที่เราอยากจะสอนน้อง
เออสอน
เออที่เกี่ยวกับการสอนน้องแรก
มี story หนึ่งที่เหมือนแบบ เข้าจังหวะนั้นเลยเหมือนจะสอนน้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็นิดนึงเพราะว่า เราไม่ได้สนิทกัน ถ้าเกิดสมมติเราสนิทกันเราสามารถพูดคุยกันได้แบบเฮ้ย ถ้าถ้าเกิดเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเนอะแบบเฮ้ยแกเธออะไรแบบเนี้ยแต่ว่า เรา เราทำงานด้วยกันอยู่บริษัทเดียวกันครอบครัวเดียวกัน แต่ว่า บางเรื่องมัน มันโพสต์หรือว่ามันกระจ่างมากกว่า มันมันชัดเจนมากกว่าด้วย แล้วก็ ค่ะ
แล้วส่วนตัวหลังจากนี้ถ้าจะต้องกลับมาทำงานร่วมกันแน่นอนยังไงเดี๋ยวมันต้องได้เจอกันแน่นอนแหละความรู้สึกเราล่ะ
อืมสำหรับหนูหนูไม่มีปัญหาอะไรค่ะหนูทำงานร่วมกับทุกคนได้อยู่แล้ว อย่างที่พี่ๆทุกคนทราบ
ลอยตัวเหนือดราม่าไหมครับ
หนู ไม่ได้ลอยตัวเหนือดราม่าไม่ได้แบบไม่สนใจไม่แคร์ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ว่า เราก็รู้เห็น ก็จะเรียกได้ว่าเกือบทั้งหมดทุกอย่าง
เออ
ก็ก็ก็ว่าได้เพราะว่าหนูกับพี่ณวัฒน์ก็คุยกันตลอด
ก็คือถ้าเกิดน้องมาทำงานคือเราก็ปกติ
ยินดีมากๆค่ะ แล้วก็จริงๆเป็นห่วงน้องเหมือนกัน เข้าใจน้องว่า อืม มันพูดยากอ่ะพี่มัน เรื่องเรื่องแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเนาะ
อืม
ถ้าน้องๆถ้าน้องๆโทรมาขอโทษหรืออะไรเข้ามาจะมาเข้ามาพูดคุยกับเราจะโอเคไหม
ก็อยากให้เป็นบทเรียน บอสว่ายังไงก็ต้องตามตามบอสนะคะ อย่าฝืนเลย เข้าใจว่าบางที บอสบอกว่า ไม่ควรไม่ใช่ตอนนี้ก็คือหยุดอย่าอย่าฝืน เพราะถ้าฝืนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นน้องจะน้องจะโอเคไหมน้องจะรับกับ เหตุการณ์และสิ่งนั้นได้ไหม ขอร้องอย่าฝืน อย่าฝืนจริง ๆ แล้วก็ อืม อยากช่วยน้อง อยากช่วยแล้วก็ อยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่คิดว่าณตอนนี้มันก็ ค่อนข้างยากและลำบากนิดนึงต้องใช้เวลาค่ะ ต้องใช้เวลาจริงๆ
สาวโกค่ะล่าสุดวันเปิดวันเปิดตัวเข้ากองเนี้ย เห็นภาพที่มาริมาถือพวงมาลัยเข้าไปอันนั้นโกได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมที่
หนูไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
หนูอยู่แต่ข้างบนหนูไม่เห็นเลย แต่มาเห็นภาพทีหลังใช่
รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นน้องเนี่ย
เอ่อจริง ๆ ถ้าน้องบอกว่าน้องไม่ได้คุยไม่สามารถติดต่อหรือไม่กล้าและกลัวที่จะติดต่อหรือโทรหรือหรือว่าเท็กซ์มาหาบอส คนรอบข้างบอสมีเยอะ มีพี่เลี้ยงมีมีมีโก้ มีเพื่อนๆ หรือมีคนที่อยู่ใกล้ตัวบอสเยอะ ถ้าเขาบอกว่าอย่า
อย่าเพิ่ง
เข้าใจแหละว่าอยากอยาก เข้าใจแหละว่าอยากมาให้มามาให้บอสเห็นว่าเราพยายาม
อืม
แต่ถ้า แต่ถ้าถามแล้วถามอีกถามคนนู้นคนนี้ ทุกคนก็บอกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาให้หนูหนูก็ไม่กล้ามา
อืม
แล้วหนูเชื่อว่าน้องมาริมาก็รู้จักบอส ดี น้องประกวดมาหลายปีถึงแม้ว่าน้องจะเพิ่งได้เข้ามาเอ่อมิสแกรนด์ไทยแลนด์เวใหญ่แค่สองครั้ง ไม่แน่ใจสองครั้งหรือเปล่าใช่ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีอะไรอยากจะบอกน้องๆทั้งสี่คนไหมอยากจะพูดอะไรกับน้องไหมสักนิดนึง
แนะน
อืม
ดูเหมือนไม่ค่อยโอเคนะโก้
เหมือนเหมือนเรา
อะไรนะคะ
ดูเหมือนก็ยังแบบ
อึดอัดอะไรหรือเปล่า
ไม่หนูแบบไม่รู้ หนูว่าน้องทุกๆคนเข้าใจและรู้ รู้ทุกอย่างว่าต้องทำยังไง ต้องอยู่ยังไง ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน อย่างที่บอสเคยพูด อย่างที่บอสได้เคยบอกกับทุกๆคนผ่านไลฟ์เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาว่า เรื่องที่น้องชมพู เอ่ออะไรนะคะ กลับมาจากการประกวดต่างชาติเอ่อเว
ไม่อ่านไลน์
หนูก็แบบหนูเข้าใจอ่ะ
ไม่มีไม่มีเข้ามา
<laughs> สำหรับหนูนะ ไม่รู้ไม่อยากจะพูดเพื่อที่จะเอาหน้า แต่ว่าเวลาหนูเห็นพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์แบบทักมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดไม่นอนอยู่ ถ้าเห็นปุ๊บคือต้องอ่านก่อน อยากรู้ว่าว่าเขามีเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นจะเป็นการแชร์หรือว่าเป็นโพสต์หรือเป็นลิงก์ที่เขาส่งให้หนู หนูอยากเห็นหนูอยากรู้ว่าเขาส่งอะไรมา มันเป็นอะไรที่แบบ เออบอสมีอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย มันต้องเฮ้ยเขาส่งมาให้เราหนูรู้สึกดีใจ แต่ถ้าเกิด เรา ignore แล้วไม่สนใจก็คิดว่าไงอะ <laughs> น้อง
ตามตามตามนั้น
เหมือนโก้ก็เลยจะบอกน้องว่าคืออยากให้น้องเห็นเห็นความสำคัญของคำว่าครอบครัวของพี่ณวัฒ
ของ ของ ของพี่ณ
ของ
น์มากกว่านี้
วัฒน์มากกว่านี้
ผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
หนูหนูเข้าใจนะคะน้องๆทุกคนมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราก็เราก็มีแต่เราไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราก็
เออแล้วก็สวยแล้ว
เราก็ปักหมุด เราก็สวย
แล้วก็สวยเหมือนกัน
หนูก็ปักหมุดแชทของพี่ณวัฒน์ของทีมมิสแกรนด์พี่แวนพี่เต๋าพี่หมีพี่เต้ยพี่ทีมพี่พี่ปู ทุกคนปักหมุดเอาไว้ถึงแม้ว่าพอปักหมุดปักหมุดมาปุ๊บแล้วแชทมันก็จะเลื่อนลงเลื่อนลงมา แต่ก็พยายามคอยสอดส่องคอยดูแบบแรกๆสมมติว่าเราเพิ่งตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เช็คก่อนโอเค คนสำคัญคนในในในครอบครัวในแกรนด์โอเค ไม่มีใครอะไร ไม่มีใครทักมาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมีปุ๊บก็เปิดดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือโกโก้เห็นเห็นเห็นความรู้สึกบอสแล้วโกโก้เป็นยังไงบ้างคือพี่น็อตบอกว่าแบบ
เขาเครียดอยู่นะเออตอนแรก
เหมือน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 เครียดแล้วก็เหมือนเจ็บเหมือนแบบ
เสียใจ
เหมือนเสียใจมากอะไรกับเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะจะร้องไห้อยู่
ขอ
อืมแล้วของเตรียมไว้
ขอโทษนะคะขอโทษนะเอ่อ
โก้รักพี่วัดมากอันนี้ว่าจะเช็ดน้ำตา
ไม่แบบฝรั่งมันติดมือหนู
ช็อต feel แล้วหนึ่ง
พี่เห็นไหม
นึกว่าน้ำตาจะไหล
ตำนาน
เต็มมือเลย
ว่าคือซึ้งเหรอ
ตำนาน เพลงใหม่
โอเค ฉันนึกว่าน้ำตาจะไหลเอาทิชชู่ให้
มันก็ด้วยอย่างน้อยหนูไม่อยากหนูไม่อยากดราม่าไม่อยากน้ำตาไหลเพราะว่ามันเสียเวลาพี่ๆทุกคนใช่ไหมคะแล้วก็
ไม่ไม่ไม่เสียหรอกลูก
ไม่เอาไม่ร้องเอ่อวันที่พี่ณวัฒน์เอ่อไลฟ์พี่ณวัฒน์ไลฟ์ทุกวันเนาะไลฟ์ใน
เออ
Facebook พี่ณวัฒน์ช็อตที่พี่หนูขอโทษหนูจะโชว์ให้ดูช็อตที่เขาแบบที่เขาทำอย่างเงี้ย
ช่วยอันเนี้ย
เออ
สาวจะได้ไม่ร้อง
แปลว่าเขาก็เครียดมากเลยใช่ไหม
เออ แกเห็นแกบอกแกต้องกินยาแบบไมเกรนเลยแล้วก็ไปนอน
แล้วก็ไปนอน
แล้วแกไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเขาก็ แล้วเขาก็นอนไม่หลับพอวันรุ่งเช้า เขาก็มาเล่าให้ฟังบอกว่า พอตอนคืนแบบตื่นมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็นอนไม่หลับแบบสะดุ้งแบบเหมือนผวา พี่พี่วันอายุเท่าไหร่แล้วไม่มีใครรู้
เครียด
เพราะถ้าทุกคนรู้จะรู้อยู่แล้วว่าพี่วาจารัก
อ่าพี่วัดจะรัก
นางงาม
รัก
นางงามพี่วัดจะ
พี่วัดทุกคน
ลูกๆทุกคนนะ
รักนางงาม ทุกคน
ปกป้องทุกคน
เออ แค่เป็นห่วงสุขภาพเขา อย่างเช่นวันนี้เมื่อกี้ พี่อย่าหาว่าหนูดราม่านะ เมื่อกี้ตอนที่เขาขึ้น
พูดได้
<laughs> ตอนที่เขาขึ้นมาบนเวที หนูไม่รู้หนูรู้แค่เขาไม่สบายใช่ไหม แล้ว แล้วตอนที่พี่ณวัฒน์ยืนถ่ายรูปกับสปอนเซอร์และน้องๆ หนูก็เพิ่งมารู้ทีหลังอีกว่า เขาเจ็บขา แล้วหนูก็สังเกตว่าเจ็บขาเป็นอะไรคืออยากรู้แล้วเวลาเขาแบบ เขาไม่อยากจะขยับซ้ายหรือขวาหรือหน้าหลังอยากอยู่เฉยๆแต่ว่า พอมีคนมาถ่ายรูปข้างๆเขาเขาก็จะต้องขยับแล้วเวลาเขาขยับคือหน้าเขาออกไม่รู้ว่าพี่ไปย้อนดูได้ หน้าเขาออกแล้วหนูก็สงสารเขากลัวเขาจะล้มหนูก็ อืมสติหลุดเลยอ่ะหนูกลัวเขาจะเป็นอะไรคือไม่อยากให้เขาเป็นอะไรตอนนี้แล้วเขาก็จะไม่มีวัน เป็นอะไรกับ เหตุการณ์กับเรื่องอันนี้หนูไม่รู้ว่ามันเกี่ยวโยงกับ อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเราไม่รู้แต่ว่าทุกอย่างมันพอเหมาะอ่ะ เมื่อสองสามวันก่อนเครียดปวดหัว แล้วเมื่อวานไม่สบายวันนี้ตอนเช้าตื่นมาไลฟ์แล้วเสียง เสียงไม่ดีเอาแล้วตอนเย็นมา ขาจะเดินจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะนึกออกไหม
แต่ว่าแค่สะดุดสะดุดที่โรงแรม เดินสะดุดที่โรงแรม
ใช่ไหมคะ
ใช่
หนูไม่รู้ว่าหนูไม่รู้ว่าเขาจะ สะดุดหรือใครทำแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะพี่ณวัฒน์ เขาคงไม่มาแกล้งเพื่อให้ เพื่อให้คนแบบ เออคิดว่าน้องเป็นคนทำให้พี่วัดไม่สบายหรืออะไรไม่หนูว่าหนูไม่คิดว่าพี่ณวัฒน์เขาจะ ทำอะไรแบบนั้นให้คน รู้สึกแย่กับน้องแต่ว่า หนูไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆหนูไม่รู้จะช่วยไม่รู้จะทำยังไง หนูก็ได้แต่ยืนมอง <laughs> ขาพี่ณวัฒน์อยู่เมื่อกี้ ใช่กลัวเขาไม่ไม่รู้เขากลับไปหรือยัง ต่อค่ะ กลับมาถามมีทำอะไรต่อไหม
อึดอัดไหม อึดอัดไหมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราเป็นผู้จัดการกองเราอึดอัดไหมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อะไรนะคะ อืมตอนนี้ คือมันยังไม่จบอะพี่ นึกออกไหมคะ แล้ว จนกว่าจะถึงวันที่อำลาหนูไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่หนูรู้สึกว่า พี่ณวัฒน์ให้โอกาส แล้วหนูคิดว่าน้องๆน่าจะ ได้อำลาเขาไม่น่าจะ เขาไม่น่าจะ ใจร้ายขนาดนั้น แต่ว่าพี่ณวัฒน์จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม จะกลับมา ทางน้องทางน้องกับทางบอสจะกลับมา
ความรู้สึก
เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้หนูไม่แน่ใจหนูไม่ทราบแต่สำหรับหนูหนูเหมือนเดิมหนูโอเคหนูทำงานกับน้องได้ ถ้าเรามีโอกาสได้ร่วมงานกัน
จริงๆ อย่างวันเนี้ยในความคิดเราตอนแรกเราคิดว่าทั้งสี่คนจะได้มาร่วมเชิญ
ไม่คิดค่ะ คิดว่าไม่ได้มาอยู่ พี่ณวัฒน์พูดคำไหนคือคำนั้น เขาไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ ไม่น่า
แต่คือเท่าที่พี่ณวัฒน์พูดเมื่อกี้นี้ก็หมายความว่าก็อาจจะได้เห็น
ใช่
สิบคน เอ่อขึ้นมาอำลาบนเวที
ใช่
วัน final ใช่ไหมคะใช่ไหมพี่วันพูดใช่ไหม
ใช่ ที่ว่าใช้คำว่าอาจจะ
อ๋อเหรอ
อาจจะ
หนูก็คิดว่าน่าจะ
ต้องมารอดูกันโอเค
เรา เอาให้ฝากเวทีฝากน้องๆสองพันยี่สิบสามหน่อย
อ่ะฝากไว้ที่หน่อย
สองพันยี่สิบสาม นะคะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ก็ เอ่อเดายากมาก ตัวเต็งตัวตัวเต็งตัวไม่เต็ง ไม่อยากให้ไม่อยากให้น้องๆกดดัน เพราะว่า ปีนี้ค่อนข้างเออมีกิจกรรมเยอะ แล้วน้องๆก็หลายคนก็มีความสามารถ อยากให้ประกวดวันต่อวัน วันนี้ประกวดประกวดเสร็จประกวดจบ คนไหนที่ทำผิดพลาด เดินล้มสะดุดก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่ ประกวดวันต่อวันจริงๆนะพี่ไม่ได้ประกวดแบบว่า วันนี้คุณดีแล้วคุณจะไปมงวันสุดท้ายไม่ใช่ เวเวทีนี้ให้โอกาสทุกๆคนค่ะ และบอสก็ให้โอกาสทุกๆคน ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะหน่อย